เราวันนี้เราจะมาเก็บหอยกับปูกันเลยนะคะ ตามมาค่ะ
<laughs> อย่าให้มันล้มนะ เก็บที่ไหนเนี่ย อัญญาเก็บที่ไหน
เก็บที่นาค่ะ
อ๋อ ป้าไถนาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำยังไม่แห้ง ไปไปดูสิ นี่ที่อัญญาเก็บได้แล้ว หอยกับปู ได้ไปครึ่งกระถางเอาไปเก็บแล้ว เขาบอกว่าอย่ากินปูทอด ไหน เห็นอะไร อัญญาเห็นอะไร ไหน เฮ้ย โอ้โห ไปอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ย มาล้างมือด้วยเด้เฮ้ย หอย นี่ไงหอยเชอรี่อะ หอยเชอรี่ ชอบเก็บแต่อัญญาไม่ชอบกิน อ้าว ล้างมือก่อนลูกล้างมือเดี๋ยวเสื้อเปื้อนเยอะ ไหนมีอีกไหม นี่ตรงนี้มันจะเป็นตรงท่อน้ำออกน้ำยังไม่แห้ง เห็นไหมมีนกกระยางด้วย นกกระยางสีขาว นกกระยางสีขาวมาแย่งเรากิน อันนี้ปูก็จะขึ้น
กินปลา
อู้ดูนะหอย หอยกำลังไต่ขึ้นมาเลยเต็มเลย อัญญาอัญญาจะถกขาได้ไหมนะฮะ
อะไร
เอาไป อัญญาจะเดินได้ไหมเรา
อุ้ยอบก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 บ
เขียด เขียด
ปิ๊บปี้หอยเต็มเลย
หอยเอามา มาเก็บมาเก็บมา
มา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 
อ้าว มีปูน้อยอ่ะอุ้ยอันนี้เนาะนอนหงายท้องอยู่นี่ นี่
อุ้ยปูเข้าไปแล้วปู
เออ ปูน้อยไม่เป็นไรหน่อยเดียวเองเอาไว้ให้มันโตน่ะนะหอยนะหอยจุ๊บหอยจุ๊บอ่ะเออ มีไหนอีก มีไหนอีกไหนหาตัวโตหน่อยนะปูอ่ะ เดี๋ยวมันก็ไต่ขึ้นมา มีหอยอีกไหมหอยอีกไหมไปเดินไปเดินไป เออเดินตรงทางน้ำน่ะลูก ตรงล้อรถน่ะ มันจะได้ถกขาง่าย เห็นไหมทางน้ำตรงไหนมีน้ำนั่นลาตรงเออเออตรงน้ำตรงนี้ไง นี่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 
น้ำตรงนี้เหรอ
เออ มันจะได้เดินง่าย มีปูอีกไหมล่ะ เห็นปูไหมนั่นน่ะนะปูไต่อยู่ตรงขาอัญญาปูน้อย <laughs> ไป ปูน้อยไม่เป็นไรไม่เอา พอแล้วให้เขาโต เดี๋ยวเขาก็ขุดหลุม อันนี้อะไรเนี่ย จุ้มกุ้มจุ้มกุ้มเห็นไหมเห็นไหม จุ๊บจุ๊บ
อะไรอ่ะ
ปู
ปูมันหนีบมือ
อ้าว
ไม่อะ
<laughs>
อืมหอยอยู่ไหนเอ่ยหอยหอยหอย
หาสิหาสิ หาสิหาสิ เจอไหม นี่ไงปูเห็นไหมเห็นไหมเห็นขามันไหมนี่นี่นี่มันทำอะไรอยู่ จุ๊บปุ๊บอยู่นี่เห็นไหม ปุ๊บ นั่นเห็นไหมอุ้ยจับง่ายจังเลยดูดิดูดิเห็นไหม
ไหนขอบายหน่อย
เฮ้ยมันจะหนีบ เห็นไหมเดี๋ยวหนีบมือ
เดี๋ยวแล้วนะ
นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเนี่ยปูอ่ะ
ไหน
นี่ ปูเห็นตาตุ้มตุ่มตุ้มตุ่มปุ๊บนั่น มีหอยด้วยหอยจุ๊บ
หนูไม่เคย
หอยจุ๊บหอยจุ๊บ
จับปูน้อยๆ
อืม ไหนโอ้ปู ไหน เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน ปุ๊บเอาเห็นไหม มีที่ไหนอีก
งั้นหนูจะบอกนะปู ปูแต่ปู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 
หอยไม่มีแล้วมั้งแถวนี้ นี่ไงหอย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 
อ้าวนั่นไงปูปูเข้าไปในน้ำแล้ว
ไหน
ปูเข้าไปในน้ำแล้ว
ไหน ไหน
ในน้ำนี้เลย
ในน้ำเลยเหรอ
อ่ะฮะ
โอ้แถวข้างบนนี่มีหอยจุ๊บเยอะอะ
นี่ไงนี่
ไหน
ข้างล่างเข้าไปข้างล่างแล้ว
เราจะ เราจะหาเจอไหมล่ะ อุ้ยนี่ไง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 เนี่ย ไหน
เนี่ยอยู่ตรงนี้มันเข้าไปในนี้
ไล่ขึ้นมาดู ไหน เอาไม่เห็นมีล่ะ ไหนอะ ไม่มีอะ
มันจมลงไปแล้วนี่น่ะ อืม ตรงนี้
อยู่ไหนนี่นี่นี่เดินไปทางนี้สิเดี๋ยวเราจะ ว้าย <laughs> อัญญาลุกขึ้นให้ได้นะอย่า จมขี้ตมว้ายดูสิเพื่อนๆ <laughs> อย่าจับแม่เด้ หาหอยยา ยากางเกงแม่
ไหนอ่ะ
ไหน
อืมหอย
มีหอยไหม
หอย
หอยน้อยเห็นไหม
หอยหอย
เดี๋ยวเราค่อยลงมาอีกรอบ
อ่ะปูน้อย
โอ้ปูน้อยไม่เอาแล้วพอแล้ว ไหนไหน
ไหนอ่ะปู
หาหอยหาจุ๊บหาจุ๊บหอยจุ๊บหอยจุ๊บหอยจุ๊บนี่
เฮ้ย
มา มาเดินมาทางนี้
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอดูหน่อยโอ้หอยอัญญาเยอะเลย หอย
แต่ปูมีแค่นิดหน่อยแต่หอยมีตั้งเยอะ
เออ จ้ะ มาอัญญามาทางนี้มั่งนี่ ไปทางโน้นมั่ง เดินขึ้นไป ไป โอ้หอยน้อยไม่เอาไม่เอาให้มันโตอ่ะให้มันโตให้มันโต เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวมันก็ขุดหลุมอยู่ ไป นี่ไงนี่ไงนอนหงายท้องอยู่นี่ปูอ่ะ เห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออปูเออหอยหอยหอย หอยหอยหอย ไป
อืม
เดินไปอีกสิ เดินไปอีกเดินไปทางโน้นนั่นนะหอยหอยหอยน้อยหอยจุ๊บหอยจุ๊บ อ่ะ เห็นปูไหม ทางนี้ปูหมดแล้วเหรอ ต้องไปอยู่ข้างล่างตรงปลาที่ปลาวิ่งใหม่เนาะปูขึ้นพรึบพรับพรึบพรับเลย ปูอยู่ในรู
เอาปะ
นี่ไงหอยเยอะแยะเลย
เฮ้ย
ในน้ำนี่ มันไต่อยู่นี่เห็นไหม เออ เชอรี่เนี่ยเอาไปให้ตาตากินนู่นน่ะน่ะหอยจุ๊บนะหอยจุ๊บเอาไปแกงให้ป้า <laughs> ปู
อ่ะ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 ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ต้องหาปูอีกสิโอ๊ย
มีอีกไหมอ๊บนี่ไงปูอยู่ในรู
เวีย
ฮะเออ นี่ไงนี่ไงเหยียบปูแล้วอัญญาเหยียบปูน้อยนี่
ตัวน้อยตายไหม
ปูน้อยปล่อย เอาปล่อยมันไปไม่ตายไม่ตาย
ตายไหม
นะอย่าไปจับกระถางเดี๋ยวกระถางคว่ำ
อืม
เดี๋ยวกระถางคว่ำ เดี๋ยวเอาปูก่อนเอาปูก่อนหาปูก่อน
ไม่อยากหนูอยากล้างมือหนูคันหู
ไปไปไป ล้างมือตรงโน้นไปเดินนั่นไงโอ้โหหอย อยู่ทานน้ำไหมอะ ตัวใหญ่ๆหน่อยสิ เห็นไหม เออ อืม <laughs>
หนูชอบบายมาก
เอามา เห็นไหม ไปดูซิเดินไปดูซิเดินไปดูข้างบนซิมีไหมมีอีกไหม เดินตามน้ำนี่จะได้ล้างมือขึ้นไปกินข้าว นี่เดินมาข้างบนนี้สิเดินไปข้างล่างน่ะมัน มันไอ้นี่แล้วนะมันคูน มันมองไม่เห็น อ่ะ บอกเพื่อนๆสิอัญญาจะขึ้นไปกินข้าวแล้วนะบอกสิ วันนี้อัญญาพามาเก็บหอยกับปูใช่ไหมคะ
ป๊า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 
เอ อนี่ไงอ่ะบายบายเพื่อนหน่อยเดี๋ยว บายบาย